ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงนะ เน้นย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้าง โดยผมจะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็สามารถทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม แล้วก็มีข่าวแจ้งเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมทำช่อง TikTok เพิ่มแล้วนะครับ ก็ไปติดตามไปดูได้จะมีคลิปสั้นลงไว้ตามสไตล์ TikTok นะครับ เป็นคลิปสั้น 2-3 นาที ส่วนคลิปยาวๆเนื้อหาเต็มๆ ก็ดูที่ YouTube นี้เช่นเคยตามปกติครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Pick a Card มีไพ่ให้เลือก 3 กองเช่นเคยกองที่ 1 สีแดงหลวงพ่อทันใจกองที่ 2 สีเหลืองพระสมเด็จวัดระฆังและกองที่ 3 สีม่วงหลวงพ่อรวยนะครับผมอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุด แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้เช่นกันนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับวันนี้เราจะไปดูหัวข้ออะไรก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ เขาชอบคุณเพราะบุญหนุนนำหรือผีผลักแอ <laughs> หัวข้อวันนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจมากคุณขอมาเราจัดให้เช่นเคยไม่ต้องตกใจกับหัวข้อนะบุญหนุนนำก็คือบุญหนุนนำเข้าใจกันดีส่วนผีผลักนี่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีผมจะสื่อในแง่ความหมายของการตกกระไดพลอยโจร ตกกระไดพลอยโจรหรือการไม่คาดฝันทำนองนี้นะครับไม่ต้องกลัวคำว่าผีผลักนะเดี๋ยวมาดูกันคุณกองที่ 1 คุณได้ไพ่อะไรบ้างนะครับกับหัวข้อนี้นะคุณกองที่ 1 คุณได้ไพ่ โอ้ดี6เหรียญ Six of Pentacles เด็กเหรียญเด็กถือเหรียญ Page of Pentacles 9ดาบ Nine of Swords โอ้โหไม่ต้องกลัวดาบนะครับ9ดาบเป็นความเครียดความกังวลใดๆก็แล้วแต่ฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ได้ราชินีถ้วย Queen of Cups โอเคดี เฮ้ยดีดี The World สุดยอดไม่ต้องทายเยอะกองนี้ ใบนี้ชัดเจนมาก The Emperor สวยงามสวยหรู อลังการแล้วคุณกองที่1กับหัวข้อนี้ที่ว่าเขาชอบคุณเพราะบุญหนุนนำหรือผีผลักนะ ก่อนจะมาขยายความกันก็ต้องบอกกันทุกครั้งนะว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะที่ต้องพูดทุกครั้งเพราะเผื่อท่านที่มารับชมครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มทุกวันเลยต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับโอเคคุณกองที่1นะ เขาชอบคุณเพราะบุญหนุนนำหรือผีผลักก็ต้องบอกเลยว่า บุญหนุนนำแน่นอน ใบแรกมาขนาดนี้6เหรียญ คุณจะเป็นคนสายบุญไม่ว่าจะเคร่งครัดหรือไม่ก็แล้วแต่เอาเป็นว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจบุญใจบุญสุนทานจิตใจดีมีเมตตาประมาณนี้บางท่านถึงขั้นใจอ่อนขี้สงสารได้ด้วย คุณมักจะอยากทำบุญทำทานอยู่เสมอมีจิตของการเป็นผู้ให้อยู่เสมอซึ่งในบางท่านอาจจะเคยให้คนอื่นจนตัวเองลำบากก็เป็นไปได้แต่คุณก็ยังอิ่มใจเสมอเมื่อได้เป็นผู้ให้คุณจึงไม่ติดใจกับความลำบากใดๆที่คุณเคยพบประสบเจอมาคุณยังคงเป็นผู้ให้เสมอมาแล้วก็เรียกว่าคุณอิ่มบุญทุกครั้งไม่ว่าคุณจะทำบุญทำทานบริจาคเล็กๆน้อยๆหยอดตู้วัด5 บาท 10 บาทซื้ออาหารให้คนเร่ร่อน ได้กินอะไรแบบนี้หรือว่าไปเจอ คนพิการสัตว์พิการใดๆก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้คุณจะตั้งใจช่วยเหลือพวกเขาอย่างมากนี่คือความเป็นคุณ และสามารถสลับพลังงานเป็นฝั่งเขาก็ได้เช่นกันมันเป็นพลังงานของคนมีบุญสองคนมาเจอกัน กองนี้บุญหนุนนำแน่นอนไม่ต้องกลัวผีผลักถึงผีผลักก็ไม่น่ากลัว มันก็แค่ตกกระไดพลอยโจรอย่างที่ผมบอกตอนแรกกันแหละแต่กองนี้บุญหนุนนำชัดๆคุณมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ถูกตาต้องใจเขาตั้งแต่แรกเห็น มันมีออร่าบางอย่างที่เขามองมาว่าเฮ้ยคนนี้น่าสนใจจังเขาสนใจคุณตั้งแต่แรกเห็นเลยนะ ไม่อาจเรียกว่ารักแรกพบมันจะเร็วเกินไปแต่ขอเรียกว่าประทับใจตั้งแต่แรกเห็นมันมีออร่าของคนสายบุญออร่าของคนจิตใจดีคุณลองนึกภาพดูนะคนจิตใจดีคนอบอุ่นคนไม่คิดร้ายใครเนี่ยไปไหนมาไหนมันจะมีออร่าบารมีบางอย่างเปล่งแสงที่มองไม่เห็นตามความเชื่อว่าไปผู้คนจะมองออกว่าเราเป็นคนดีไม่มีพิษมีภัยแม้แต่สัตว์ก็เถอะสัตว์ก็มองออกที่คำโบราณเขาว่าอะไรนะ แมวมาหาหมามาสู่นกมาทำรังบ้านนั้นเจริญบ้านนั้นอบอุ่นประมาณนี้แม้แต่สัตว์มันยังมีสัญชาตญาณรู้ว่าคุณไม่อันตรายมาอยู่ใกล้คุณแล้วสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้มีความปลอดภัยประมาณนี้คนทั่วไปก็เช่นกันและเขาก็เช่นกันเขามองคุณว่าคุณไม่อันตรายคุณคบได้และคุณน่าสนใจมาก เพียงแต่ว่าที่ผ่านมา ไม่คุณก็เขาหรือทั้งสองคนเลยนะจะมีปมในอดีตต่างคนต่างมีปมในอดีตก็ได้เรียกว่าเป็นจำฝังใจบางอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณหรือเขาหรือทั้งคุณและเขาต่างตกอยู่ในความกลัวฝนน่ะไม่กล้าสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครไม่กล้าสานความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครแม้แต่การที่เขามาเจอคุณครั้งนี้เขาจะถูกตาต้องใจคุณมากประทับใจคุณมากแต่อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันไม่ใช่การรักแรกพบไม่ใช่รักแรกพบไม่ใช่ปิ๊งรักมันไม่ขนาดนั้นเพราะเขายังไว้เนื้อไว้ตัว ยังห่วงหวงดวงใจตัวเองประมาณว่ายังไม่อยากเอาใจไปลงกับใครง่ายๆเพราะกลัวความเจ็บนะครับกลัวความเจ็บประมาณนี้แต่ไม่ต้องห่วงไป ด้วยบุญหนุนนำด้วยความบุญสัมพันธ์กันของคุณทั้งสองคนที่นำมาพบเจอกันตอนนี้ทำให้เขาชอบคุณมากขึ้นทุกวันไม่ว่าคุณกับเขาจะเกี่ยวข้องกันในสถานะไหนก็แล้วแต่จะเจอกันบ่อยมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่หรือแม้แต่การแอบมองคุณอยู่ห่างๆยังไม่กล้าเข้ามาก็เถอะบอกเลยว่าเขาชอบคุณมากขึ้นทุกวัน ด้วยบุญหนุนนำเนี่ยนะกองหนึ่งนี่บุญหนุนนำชัดเจน ในสายตาเขาตอนนี้คุณเป็นเจ้าหญิงน้อยๆไปแล้วความราชินีถ้วย <laughs> ผู้อ่อนโยนอ่อนหวานสุภาพนุ่มนวลประมาณนี้นี่คือบุคลิกลักษณะของไพ่ราชินีถ้วยที่ออกมาถ้าคุณผู้ชายมาดูมาหยิบได้ใบนี้ก็คือสลับพลังงานสลับฝั่งกันได้ให้ตีความเป็นฝั่งคุณได้เพราะผู้ชายก็สามารถอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลได้เช่นกันหรือแม้แต่คุณผู้ชายบางท่านที่มีจริตนิสัยคล้ายๆผู้หญิงก็ได้เช่นกันนะครับมีความละเอียดอ่อนมีความเป็นแม่ในตัวเองแบบนี้ก็ได้เช่นกันไม่ต้องแยกชายหญิงพลังงานรวมแบบนี้ความราชินีถ้วยคือความอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลน่ารักน่าทนุถนอมอะไรแบบนี้ น่ารักน่าเอ็นดูน่าทนุถนอมว่าไปเขามองคุณระดับนี้เลยคุณเป็นเจ้าหญิงน้อยๆที่น่าเอ็นดูน่าทนุถนอมในสายตาเขาไปแล้วนะครับ จากการแรกพบที่มองเป็นเด็กเหรียญตอนนี้เขายกระดับคุณเป็นราชินีถ้วยแล้ว เขามองคุณว่าถ้ามีโอกาสสานสัมพันธ์กับคุณก็คงดีความ The World นี่ทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ไพ่ทาโร่แต่ละใบมีความหมายชัดเจนแล้วก็มีความหมายหลากหลายด้วยขึ้นอยู่กับว่าเราถามเรื่องอะไรดูเรื่องอะไรดูให้ใครแบบนี้ยิบย่อยเยอะแยะนะครับบางท่านเอาชื่อไพ่ไป search เน็ตหาแล้วอาจจะได้ความหมายที่ไม่ครบถ้วนก็ต้องระวังด้วยอย่าไปจิตตกมากมายถ้าอยากศึกษาเองลึกๆนะไปหาตำราต่างประเทศอ่านเลยผมแนะนำเลยนะแต่ผมไม่ได้รับสอนนะครับผมแนะนำว่าให้ไปหาตำราต่างประเทศอ่านถ้าคุณอยากรู้ลึกๆกว่านี้นะครับ The World นี่เป็นตัวแทนของความสมบูรณ์พูนสุขอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมทุกอย่างถ้าตีตรงๆดิบๆตามคำว่า The World เนี่ยคือการเป็นโลกของกันและกันก็ได้โลกทั้งใบเป็นของเธอโลกทั้งใบของเธอเป็นของฉันอะไรแบบนี้ต่างคนต่างเป็นโลกทั้งใบให้กันและกันแบบนี้ก็ได้นี่คือการตีความดิบๆแต่ถ้าตีความโดยรวมโดยกว้างในภาพของ The World คือความอุดมสมบูรณ์มีทุกอย่างจะเอาอะไรได้หมดนะประมาณนี้ แล้วแนวโน้มดีคนคนนี้มีความเป็น Emperor Emperor ดูแล้วเป็นพลังงานฝั่งเขาหมายความว่าเขาเข้ามาด้วยน้ำใสใจจริงมิตรจิตมิตรใจนะมีความน้ำใสใจจริงมิตรจิตมิตรใจไม่ได้มาหลอกลวงใดๆอย่างแน่นอนถ้าคุณรู้สึกว่าคนนี้มาหลอกคนนี้จะเข้ามาขอผลประโยชน์เดี๋ยวขอนั่นขอนี่เป็นไปได้ว่าพลังงานไม่ตรงนะครับลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้เช่นกันแต่ถ้ามันตรงแล้วก็รับไว้พิจารณาเป็นข้อมูลรับไว้เป็นแนวทางหรือรับไว้เป็นขวัญกำลังใจก็ได้ความ Emperor นี่เขามีพร้อมแน่นอนเขาจะไม่มาขออะไรคุณพร่ำเพรื่อหรือจะไม่มาเบียดเบียนคุณแน่ๆจะกลายเป็นผู้ให้โดยซ้ำดีไม่ดีคนนี้อาจจะเป็นสายเปย์สายป๋าสายดูแลด้วยซ้ำบุญนำพาซะขนาดนี้เรียกว่าถ้าได้คบกันนะถ้าสนิทกันได้นะกิจกรรมประจำวันยามว่างนี่ทายได้เลยว่าชวนกันไปทำบุญ ไปวัดไปฟังธรรมแม้แต่บางท่านที่เคร่งอาจจะเป็นคู่หูชวนกันไปปฏิบัติธรรมได้เลยเพราะฉะนั้นกองนี้ถ้าถามเรื่องความรักความสัมพันธ์จะยังไม่เด่นมากเท่าไหร่แต่มันเด่นในแง่ของความเป็นกัลยาณมิตรที่สามารถพัฒนาเป็นคู่รักได้ เขาเห็นคุณมีคุณค่ามากให้เกียรติคุณมากๆตามพลังงานนี้ไม่ว่าคุณกับเขาจะเจอกันอย่างไรก็แล้วแต่ย้ำเลยว่าตอนนี้เขาเห็นคุณมีคุณค่ามาก ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์แบบคู่รักยังไม่ปรากฏสักทีเดียวแต่ก็พอจะอนุโลมอนุมานได้ว่าพอมี The World ออกมาเนี่ยนะความ Emperor ด้วยราชินีถ้วยด้วยเนี่ยผมว่าความสัมพันธ์นี้ดีรักษาไว้ให้ดีเถอะเพียงแต่ว่าบางท่านนะบางท่านเท่านั้นอาจจะเป็นสายบุญแบบอยากจะละทางโลกหรือไม่ถ้าแบบนั้นก็ถือเป็นยกอีกกรณีหนึ่งยกแยกออกไปต่างหากนะครับสำหรับท่านที่อยากจะไปสายบุญสายธรรมเต็มตัวอยากจะละทางโลกแบบนี้ไปหาธรรมะเต็มตัวอันนี้อาจจะไม่ตรงสักเท่าไหร่แต่เรียกว่าคุณก็สามารถมีกัลยาณมิตรทางธรรม ได้เช่นกันนะครับประมาณนี้นะมีมิตรทางธรรมได้เป็นกัลยาณมิตรได้ตลอดชีวิตเลยคนนี้พลังงานดี เพราะฉะนั้นกับคำถามนี้ที่ว่าเขามาชอบคุณเนี่ยเพราะว่าบุญหนุนนำหรือว่าผีผลัก บอกชัดๆได้เลยว่าฟันธงให้เลยว่ากองนี้บุญหนุนนำมาเพราะคุณมีบุญและเขาก็มีบุญแต้มบุญเสมอกันศีลเสมอกันจริตตรงกันบุญจึงนำมาบุญพาวาสนาส่งให้มารู้จักกันให้เขาได้มาชอบคุณส่วนโอกาสจะพัฒนาแค่ไหนในอนาคตค่อยว่ากันนะครับถ้าคุณยังสะดวกกับทางโลกอยากมีคู่รักคนคนนี้สามารถพัฒนาเป็นคนรักได้ลองคบหาดูใจกันดีๆ ใช้เวลาสักหน่อยไม่ต้องรีบไม่ต้องด่วนตัดสินใจดูนิสัยใจคอด้านดีด้านเสียกันให้ถ่องแท้ครบถ้วนนะครับแล้วคุณจะรู้เองว่าเขาเหมาะสมกับคุณแค่ไหนเพียงไรนะครับคุณกองที่1นะสรุปว่ากองนี้คือเพราะบุญหนุนนำมานะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้นะครับ หัวข้อ เขาชอบคุณเพราะบุญหนุนนำหรือผีผลัก <laughs> หัวข้อน่าสนใจมากๆวันนี้นะคุณขอมาเราจัดให้นะครับมอตโตจัดให้ไม่ต้องตกใจกับหัวข้อนะบุญหนุนนำก็คือบุญหนุนนำชัดเจนส่วนผีผลักนี่ไม่ใช่ไม่ดีผมจะสื่อความหมายในแง่ของการมาชอบกันโดยตกกระไดพลอยโจรความไม่ตั้งใจความบังเอิญหรือใดๆก็แล้วแต่เหมือนผีผลักให้มาเจอกันแบบนี้ ผีในที่นี้บางทีอาจจะหมายถึงสิ่งที่มองไม่เห็นเขาอยากให้เรามาเจอกันก็ได้อย่ามองในแง่ไม่ดีไม่ต้องกลัวนะครับโอเคมาดูกันคุณกองที่2คุณได้ไพ่ สี่ดาบ Four of Swords ไม่ต้องกลัวดาบสี่ดาบเป็นความเครียดเล็กน้อยจิ๊บจิ๊บน่ะ เด็กดาบเด็กถือดาบ Page of Swords Death ไม่ต้องกลัว Death Death แปลว่าความเปลี่ยนแปลง The Devil โอ้ชัดเจนผมรู้ละ หนึ่งถ้วยโอ้ยน่ารักน่ารักน่าเอ็นดู สองถ้วยสุดยอดโอ้พลังงานกองนี้บอกแล้วไม่ต้องกลัวเดทไม่ต้องกลัวใบอื่นๆไม่ต้องไปตีความเป็นไพ่เสียถ้าไพ่โดยรวมดีตีความหมายในทางที่ดีได้กองนี้ผมเห็นแล้วนะแต่ก่อนที่จะมาขยายความกันก็ต้องย้ำทุกครั้งว่านี่คือพลังงานรวมดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะที่ต้องพูดทุกครั้งเผื่อท่านที่มาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับช่องเรามีคุณผู้ชมเพิ่มขึ้นทุกวันต้องขอบคุณมากๆเลยนะโอเคคุณกองที่2เขาชอบคุณเนี่ยที่เขาชอบคุณเนี่ยเพราะบุญหนุนนำมาหรือผีผลัก ย้ำว่าไม่ต้องกลัวคำว่าผีผลักผมหมายถึงเรื่องตกกระไดพลอยโจรแบบนี้อ่ะ คุณกองที่ 2คุณมีปัญหาส่วนตัวคุณมีโอกาสที่จะอกหักผิดหวังมาหรือมีเรื่องเครียดใดๆถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการงานการเงินสุขภาพหรือเรื่องส่วนตัวอื่นๆภาระทางครอบครัวมีความเป็นเสาหลักครอบครัวคุณพ่อคุณแม่แก่ชราป่วยแบบนี้ดูแลญาติผู้ใหญ่แบบนี้อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณเครียดได้ชีวิตประจำวันคุณจะสุขก็สุขไม่เต็มที่จะทุกข์ก็ไม่เชิงเรียกว่าเป็นชีวิตของคนปกติทั่วไปที่พึงจะเกิดขึ้นได้ในภาวะปัจจุบันนี้เศรษฐกิจสังคมโลกแบบนี้นะครับความสี่ดาบบางทีอาจจะกังวลเรื่องกลัวหมุนเงินไม่ทันเดือนชนเดือนรับเงินมาจ่ายไปเงินเดือนน้อยไปอยากเปลี่ยนงานใหม่หมาแมวเสียไปอะไรแบบนี้ได้หมดนี่คือความสี่ดาบผมถึงบอกเสมอว่าไม่ต้องกลัวดาบดาบเป็นความเครียดอย่างใดอย่างหนึ่งและกับกองนี้เด่นชัดกับเรื่องความสัมพันธ์คำถามนี้เพราะฉะนั้นผมมุ่งโฟกัสประเด็นไปที่เรื่อง ความเครียดในความสัมพันธ์ คุณอาจจะเพิ่งอกหักมาผิดหวังมาหรือโดนเทมาไปเทเขาจีบเขาเขาไม่เอาหรือเขามาจีบแล้วเราไม่เอาก็ได้สลับพลังงานกันได้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์บางทีความผิดหวังไม่ได้แปลว่าจะต้องอกหักเสมอไปความผิดหวังอาจจะเป็นความผิดหวังตั้งแต่เริ่มต้นจีบไม่ติดโดนเทหรือไปเทเขาแบบนี้ได้หมด บางทียังไม่ทันได้เริ่มคบก็จบซะแล้วแบบนี้ก็ได้ชัดๆนี่คือพลังงานเริ่มต้น ทำให้คุณกลายเป็นคนที่ค่อนข้างต่อต้านความรักความสัมพันธ์ตอนนี้จะว่ากลัวฝนก็ได้หรือว่าจะเรียกว่าระแวงก็ได้ คุณหวาดระแวงคนรอบตัวว่าถ้าใครจะเข้ามาทำดีกับคุณในเชิงจีบหรือเชิงอยากเป็นคนรักแบบนี้คุณจะแอนตี้คุณจะปิดตัวเองคุณจะมีกำแพงคุณจะมีโลกส่วนตัวคุณจะตั้งดาบรอแบบนี้ เข้ามาจีบเหรอฉันตั้งดาบรอเลยนะแบบนี้คุณจะไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆแต่ขอบอกเลยตามพลังงานหน้าไพ่ว่าเร็วๆนี้หรือเกิดขึ้นแล้วด้วยซ้ำนะเวลาเนี้ย ความเดทมันมาแล้ว บอกเสมอว่าไม่ต้องกลัวเดทเดทในความหมายทาโร่สากลแปลว่าการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์จริงไพ่แวดล้อมและองค์ประกอบแวดล้อมทั้งหลายไพ่แวดล้อมกองนี้ลงท้ายดีมากสวยมากผมทายดีว่าเดทคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีและขอทายกับหัวข้อนี้ที่ว่าเขาชอบคุณเพราะบุญหนุนนำหรือผีผลักผมทายตามเดทเลยว่าผีผลักเอ้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจอย่าเพิ่งนึกสาปแช่งผมในใจไม่อย่าเพิ่งนะ เดทในที่นี้คำว่าผีผลักหมายถึงการมาชอบกันแบบนึกไม่ถึงตกกระไดพลอยโจรอย่างที่ว่า เป็นเธอเหรอเป็นแกเหรอแกเนี่ยนะจะมาชอบฉันอะไรแบบนี้สมมุติมีเพื่อนมาชอบคุณหรือคนรู้จักมาชอบคุณอะไรแบบนี้มันจะนึกในใจประมาณแรกๆก็อีแหวะไม่เอาอ่ะไม่ใช่สเปคอะไรแบบนี้มันจะเหมือนผีผลักให้มารู้จักกันขออนุญาตใช้คำนี้เพื่อให้เห็นภาพแต่มันดีท้ายที่สุดมันจะดี ไม่ว่าคุณกับเขาตอนนี้สถานะจะเป็นอะไรกันอยู่นะดูทรงแล้วมีโอกาสเป็นได้หลากหลายเช่นหนึ่ง คนที่ไม่ได้คิดเลยว่าจะมาชอบกัน อาจจะเห็นหน้าค่าตากันบ่อยๆแต่ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารอะไรใดๆอยู่มาวันหนึ่งอยู่ดีๆมีเหตุต้องมาคุยกันโดยจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็แล้วแต่เหอะเอาเป็นว่าคุณกับเขาจะได้มีโอกาสพูดคุยกันนี่กรณีที่ 1กรณีที่ 2เป็นคู่กัดไม่ถูกกันอยู่แล้วเหม็นขี้หน้าแต่ไม่ใช่ศัตรูซะทีเดียวเรียกว่าเหมือนกับหมั่นไส้อยู่คนนี้เอ้ยเก๊กจังขี้แอ๊กจังหรือว่าถ้าสลับพลังงานกันได้คุณผู้ชายมาดูก็มองว่าผู้หญิงคนนี้ดูหยิ่งๆหน้าไม่รับแขกเลยสวยนักหรือไงเธออะไรแบบเนี้ย มันจะมีความหมั่นไส้หมั่นหน้ากันเล็กๆน้อยๆอยู่แต่ไม่ใช่ศัตรูกันไม่ได้ทะเลาะกันนะครับหรือถ้าจะเคยทะเลาะกันเป็นไม้เบื่อไม้เมากันก็เรียกว่าเป็นคู่กัดที่เกลียดกันไม่ลงมันจะมีข้อดีบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาต้องเกี่ยวข้องกันอยู่แบบนี้ก็ได้เป็นกรณีที่2นะครับหรือกรณีที่3ไม่รู้จักกันเลยไม่เคยเห็นแล้วอยู่ดีๆมีอุบัติเหตุรักอันแน่ผมไม่ได้พูดเล่นอุบัติเหตุรักมีจริงบางทีคุณอาจจะไปเจอกันในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงสถานที่ที่คาดไม่ถึงหรือคุณต้องไปทำธุระบางอย่างแทนใครจึงทำให้คุณได้ไปเจอเขาเขาได้มาเจอคุณอะไรแบบนี้คุณไปทำธุระให้เพื่อนเขามาทำธุระให้เพื่อนไปไปมามาอ้าวมาเจอกันตรงนี้เหตุการณ์นี้ธุระแบบนี้ก็จำเป็นต้องมาคุยกันทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแบบนี้ก็ได้ที่เรียกว่าผีผลักคาดไม่ถึงเหตุการณ์ใดๆชักนำมา ที่เราไม่อยากเรียกว่าบุญสัมพันธ์เพราะ จุดเริ่มต้นมันดูไม่ค่อยดีดูอาจจะไม่พึงประสงค์บางคนไม่ชอบหน้ากันดังกล่าวหรือบางคนไม่รู้จักกันมาเลยมาเจอกันงงๆแบบนี้ก็ได้ถึงเรียกว่าผีผลักเหมือนในหนังในละครไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับประมาณนี้คุณมีโอกาสเจอเขาด้วยเหตุดังกล่าวนี้ตรงไม่ตรง ถ้าตรงรับไว้เป็นขวัญกำลังใจรับไว้เป็นแนวทางถ้ารู้สึกไม่ตรงเลยนะทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้เช่นกันนะมาดูกันต่อ เขาปิ๊งคุณตั้งแต่แรกเห็น คุณมีเสน่ห์มากๆเลยมากๆๆๆๆๆเลยความ Devil ออกมากับกองนี้ต่อจาก Death ทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ตามหลักไพ่สากลเลยคำว่า Devil เนี่ยเป็นได้ทั้งดีก็ได้ร้ายก็ได้หรือมิดีมิร้ายก็ได้มิดีมิร้ายคืออะไรมิดีมิร้ายคือทำนองว่าเกี่ยวกับเสน่ห์ตัณหากามารมณ์อะไรแบบนี้กิเลสก็ได้ถ้าเรามีจิตใจเข้มแข็งบริหารจัดการความ Devil ในตัวได้เราอยู่เหนือมันได้เนี่ยเราจะเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยนะครับแต่ถ้าเราปล่อยให้ Devil มันควบคุมจิตใจเราเนี่ยเราอาจจะกลายเป็นคนลุ่มหลงมัวเมาได้เพราะฉะนั้นการมี Devil ในตัวทุกคนมีแน่นอนจะมากจะน้อยอยู่ที่การควบคุมการแสดงออกมาว่าจะเปิดเผยด้าน Devil มากน้อยแค่ไหนถ้าควบคุมอยู่เราเป็นนายมันเราจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากดูดึงดูดมาก แต่ถ้าปล่อยให้มันเป็นนายเราเราจะกลายเป็นคนที่ลุ่มหลงมัวเมาได้ง่ายอันนี้ให้ข้อคิดไว้พิจารณาไว้ไว้ปรับใช้ได้นะครับความ Devil มาเนี่ยบอกชัดๆเลยว่าเขาเห็นคุณมีเสน่ห์ตั้งแต่แรกพบแต่เขาอาจจะเก็บอาการ และเขาก็ชอบคุณตั้งแต่แรกเห็นจะเรียกว่ารักเลยได้ไหมเป็นไปได้เพราะกองนี้มันมีความ1ถ้วยกับ2ถ้วยโอ้โห 1ถ้วย2ถ้วยออกคู่กันไม่ได้ออกบ่อยๆ2ถ้วยใครๆที่ดูไพ่เป็นประจำก็รู้ดีว่าคือไพ่เนื้อคู่ไพ่คู่รัก เพียงแต่ว่าเรายังไม่อยากฟันธงให้วันนี้ว่าคุณกับเขาจะเป็นเนื้อคู่กันทันทีเลยไหมยังไม่ไวขนาดนั้นอาจจะก็ไม่แน่นะบางคนเจอกันวัน2วันตกลงคบกันแล้วเดือน2เดือนแต่งงานแล้วปุ๊บปั๊บได้หรือไม่แต่งก็ได้อยู่ด้วยกันเฉยๆก็ได้ ความ1ถ้วยเนี่ยกับความ Devil เนี่ยนอกจากเขาชอบคุณคุณดูมีเสน่ห์แล้วฝั่งเขาก็ดูมีเสน่ห์เช่นกันต่างคนต่างมีเสน่ห์คุณเองอาจจะชอบเขาอยู่แล้วด้วยก็ได้ลึกๆนะต่อให้แรกเริ่มเดิมทีอาจจะมีความไม่ชอบหน้ากันดังกล่าวหรือมาเจอกันด้วยเรื่องตกกระไดพลอยโจรผีผลักมาให้เจอกันแบบนี้ <laughs> จุดเริ่มต้นดูไม่ค่อยดีแต่ลึกๆแล้ว ชอบอะไรบางอย่างในซึ่งกันและกัน มันมีอะไรบางอย่างทำให้ปิ๊งได้แล้วก็ เขาเจตนาดีเขาอยากมามอบความสัมพันธ์ดีๆให้กับคุณตั้งแต่แรกเห็นถ้ามีการติดต่อสื่อสารกันสืบเนื่องต่อมาความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆทายให้แบบนี้เลย ถ้าคุณยังคงไม่ปิดกั้นตัวเองนะ คุณอาจจะลดกำแพงลงลดดาบลงแล้วความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นและพัฒนาได้รวดเร็วด้วยกับคนคนนี้ ทายให้อย่างนี้เลยความสองถ้วยเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นคู่ครองกันนะก็ต้องทายไปในเชิงที่ว่ามีความเป็นมิตรสูงเป็นกัลยาณมิตรสูงถ้าไม่ได้ลงเอยเป็นคู่ครองกันหรือต่างคนต่างมีแฟนต่างมีคู่ครองอยู่แล้วเว้นระยะเพื่อนตั้ง friend zone ให้ดีสามารถเป็นเพื่อนที่ดีได้ตลอดชีวิตทายให้อย่างนี้เลย สองถ้วยเนี่ยแต่โอกาสเท่าที่ดูนะผมว่าต่างคนต่างยังไม่มีใครอ่ะ ไอการจะมีใครอยู่แล้วแล้วมาปิ๊งกันนี่ยากมากหรือถ้าเพิ่งผิดหวังจากคนอื่นมาดังกล่าวแล้วมาปิ๊งกันเนี่ยก็ถือเป็นอีกกรณีหนึ่งแต่ที่แน่ๆคือ เมื่อคุณถูกผีผลักให้มาเจอกันแล้วความสัมพันธ์นี้จากที่เคยอาจจะไม่ชอบหน้ากันหรือไม่คาดฝันนึกไม่ถึงว่าคนนี้เหรอ คุณกับเขาจะเข้ากันได้ง่ายมากเข้ากันได้รวดเร็วมาก นะแล้วก็สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วและความสัมพันธ์คาดหวังได้ถึงขั้นเป็นคู่รักคู่ครองได้ในบางกรณีในบางท่านถ้าจริตตรงกันศีลเสมอกันทุกอย่างประมาณนี้ค่อยไปลุ้นกันในอนาคตข้างหน้าแต่ที่แน่ๆความเป็นมิตรสูงมากความเป็นกัลยาณมิตรสูงมากคู่นี้ดีเจอกันแล้วดีแม้จุดเริ่มต้นจะดูเหมือนไม่ดีแต่ผลออกมาดีเพราะฉะนั้นกองนี้กับคำถามนี้ที่ว่าเขาชอบคุณเพราะบุญหนุนนำหรือผีผลักต้องขออนุญาตทายตามตรงว่าผีผลักมา โชคชะตาเล่นตลกจัดสรรให้แบบนี้ตกกระไดพลอยโจรชัดๆคุณกับเขาไม่ได้เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนไม่เคยตั้งใจจะเจอกันมาก่อนแม้แต่บางคนไม่ชอบหน้ากันมาก่อนดังกล่าวด้วยซ้ำผีผลักชัดๆแต่ผลจะออกมาดีมากไม่ต้องกลัวคำว่าผีผลักนะครับเป็นคำเปรียบเปรยเฉยๆให้เห็นภาพของการตกกระไดพลอยโจรนึกไม่ถึงไม่คาดฝันอะไรทำนองนี้โอเคครับขอให้มีความสุขนะ <laughs> ได้ผลยังไงมาอัปเดตกันบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้นะครับกับผมมอตโตะเช่นเคยนะคุณกองที่3ในหัวข้อ เขาชอบคุณเนี่ยเพราะบุญหนุนนำหรือเพราะผีผลัก <coughs> หัวข้อน่าสนใจเช่นเคยนะครับและไม่ต้องตกใจนะกับคำว่าผีผลักผีผลักในที่นี้ผมจะสื่อสารหมายถึงว่าความตกกระไดพลอยโจรการไม่ตั้งเนื้อตั้งตัวหรืออยู่ดีๆรักกันเฉยอะไรแบบนี้ประมาณนี้ไม่ต้องกลัวส่วนเรื่องบุญหนุนนำก็ตรงตัวนะครับบุญหนุนนำชักพามาประมาณนี้คุณกองที่3เขาชอบคุณเพราะบุญหนุนนำหรือผีผลักเดี๋ยวมาดูกันคุณได้ไพ่ โอ้สามดาบไม่ต้องกลัวดาบThree of Swords ความเจ็บใจในอดีตที่มันจะผ่านไปแล้ว สี่เหรียญ Four of Pentacles แปดถ้วยนี่ไง Eight of Cups ละทิ้งอดีตได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แล้วจ้าThe Magician อัศวินถ้วย Knight of Cups โอ้โหสวยงาม โอ้ดีงามเลย The Lovers สุดยอดกองนี้ไทยเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยคุณกองที่3แต่ก่อนที่จะมาขยายความกันก็ต้องย้ำทุกครั้งนะครับว่านี่คือดวงรวมดวงโดยกว้างพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะมันจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน 100% เสมอไปนะครับต้องย้ำทุกครั้งเพราะเผื่อคนที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับช่องเรามีคุณผู้ชมเพิ่มขึ้นทุกวันต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคคุณกองที่3เขาชอบคุณเพราะบุญหนุนนำหรือผีผลักกองนี้ทายเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจาก บุญหนุนนำความ Magician ความไม่คาดฝันก็จริงแต่กองนี้บุญหนุนนำไม่ใช่ตกกระไดพลอยโจร เท้าความว่าคุณ ไม่คุณก็เขาหรือทั้งคู่มีความเจ็บปวดใจระดับขั้นอกหักมาได้เลย สามดาบจริงๆตามตำราไพ่สถาทาโร่สากลตีความได้หลากหลายอย่างเป็นความเสียใจเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ความรักก็ได้ไม่จำเป็นต้องรักสามเศร้าเราสามคนเสมอไปแต่แนวโน้มมักจะเป็นอย่างนั้นประมาณนี้นะครับท่านที่ไปเอาชื่อไพ่ไป search เน็ตเองแล้วได้ความหมายไม่ครอบคลุมบางทีมานั่งเครียดเองก็อย่าไปคิดมากนะครับไพ่แต่ละใบมีความหมายมากมายเลยนี่มาดูดวงนี่มาชัดเจนอธิบายให้ สามดาบ ความเจ็บปวดใจอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วกับหัวข้อนี้เรื่องความสัมพันธ์เราจะเน้นไปที่การอกหักผิดหวังมาไม่ว่าคุณจะเทเขาหรือเขาเทคุณก็แล้วแต่หรือแม้แต่การมีมือที่สามมาแทรกทำให้คุณรู้สึกเข็ดขยาดความรัก ตอนนี้คุณรักตัวเองมาก ปกป้องตัวเองมากเริ่มเอาเวลากลับมาโฟกัสการทำงานทำเงินซะเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้ในหัวสมองคุณเรื่องความสัมพันธ์ไม่เด่นแล้วคุณไม่ซีเรียสแล้วว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงคุณรักตัวเองมากคุณกอดตัวเองแน่นตามความสี่เหรียญ ไพ่สี่เหรียญถ้าไปแปลตรงๆตามความสี่เหรียญคือมันจะเป็นเรื่องตนีทีเหนียวแต่ในความสัมพันธ์สี่เหรียญคือคนที่รักตัวเองกอดตัวเองแน่นปกป้องตัวเองไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันดังที่บอกว่าไพ่ทาโร่แต่ละใบมีความหมายหลากหลายมากนะ ต้องดูให้เข้ากับบริบทและคำถามด้วยนะครับรวมถึงเหตุการณ์จริงด้วย แต่8ถ้วยมายืนยันขนาดนี้นะ Eight of Cups เนี่ยผมทายเลยว่า คุณจะ เศร้าไม่นานเสียใจไม่นานจมทุกข์ไม่นานเรียกว่าคุณจะฟื้นตัวได้เร็วหลายอย่างมาจากการที่คุณมีสิ่งแวดล้อมดีอยู่ในสภาพแวดล้อมดีคนแวดล้อมดีหน้าที่การงานดีเป็นที่รักของเพื่อนๆแบบนี้เสียเป็นส่วนใหญ่ คนเราย่อมมีทั้งคนรักคนเกลียดมีคนชอบมีคนไม่ชอบใครไม่ชอบช่างเขาถือเป็นคนส่วนน้อยแต่คนส่วนใหญ่ชอบคุณเพราะฉะนั้นดูแล้วคุณจะฟื้นจากความเศร้าความหงอยเหงาได้เร็วมาก ไม่ว่าจะการเยียวยาตัวเองหรือมีคนอื่นช่วยปลอบประโลมใจก็แล้วแต่แล้วบุญก็หนุนนำ บุญหนุนนำพาเขาเข้ามา ความ magician นี่ทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้จริงๆมันคือความพิศวงก็ได้แต่ magician ในที่นี้ผมทายว่าเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ แต้มบุญที่สะสมไว้ทำให้เขาคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณอัศวินถ้วยเข้ามาเพราะความ magician ดึงดูดมาครูบาอาจารย์ส่งเสริมบุญสัมพันธ์บุญหนุนนำจัดให้คุณได้เจอคนดีๆความอัศวินถ้วยคือคนที่มาดีและมาอย่างค่อนข้างสุภาพด้วยค่อยๆเข้ามาไม่ได้บุกจีบรุกแรงบ้าบอหรือมาทำอะไรที่ไม่เหมาะไม่สมไม่สมควรไม่ถูกกาลเทศะอันนั้นไม่ใช่นะครับแล้วก็จะมีความใจเย็นพอสมควรเรียกว่าค่อยๆกระดึบกระดึบเข้ามาในชีวิตคุณทีละน้อยทีละน้อยแบบนี้จนบางทีคุณก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าเขาเข้ามาในชีวิตคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ประมาณนี้ได้เลยคนคนนี้มาดีทายให้อย่างนี้เลยความอัศวินถ้วยมาดีแน่นอนเพียงแต่ว่าระยะยาวก็ยังไม่การันตีว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเพราะคุณต้องไปศึกษาดูใจกับเขาถ้าได้มีโอกาสคบหากันนะครับว่าต่างคนต่างมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วก็จะรับข้อดีข้อเสียกันได้ไหมข้อดีไม่เท่าไหร่สำคัญคือข้อเสียถ้ารับข้อเสียกันได้หรือยินดีปรับตัวเข้าหากันความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาได้แต่ที่ทายดีเพราะว่ามันมีนี่ไงปิดท้ายด้วย lovers ความเป็นคู่รักชัดเจนมากถึงคุณจะออกตัวว่าเฮ้ยเขาดูไม่ได้จีบฉันเลยฉันก็ไม่ได้ชอบเขาในแง่คู่รักอะไรแต่ความ lover ที่มายันไว้เนี่ย ยังไงยังไงกองเนี้ยคนที่คุณถามถึงคนที่คุณนึกถึงอยู่นี้เขาชอบคุณแน่ๆโดยพื้นฐานเขาตั้งใจเข้ามาสานสัมพันธ์คุณแน่ๆและความ lover เนี่ยยืนยันว่ามีความดวงสมพงษ์กันในแบบคู่รักสูงมากนี่คือตามพลังงานไพ่ทาโร่เลยนะครับมีตำราสากลอ้างอิงผมไม่ได้พูดเองนะความ lover เนี่ยไพ่คู่รักชัดเจนต่อให้ไม่ใช่คู่รักก็ต้องเป็นคู่ที่แบบเป็นคนที่ถูกใจกันมากๆมีความวาบหวามในใจสบตาก็ปิ๊งปังอะไรแบบนี้ได้ ไม่ว่าอนาคตจะพัฒนาได้ไหมเราอาจจะยังมองไม่เห็นตรงนั้นยังมองไปไม่ถึงตรงนั้นแต่ปัจจุบันเขาชอบคุณมากแล้วคุณเองก็ดูมีใจให้เขาจนคุณต้องเกิดคำถามในใจเนี่ยแหละว่าที่เขามาชอบฉันเนี่ยเพราะอะไรเพราะบุญหนุนนำหรือเพราะผีผลัก ไม่ต้องกลัวคำว่าผีผลักนะย้ำนะผีผลักในที่นี้คือคำเปรียบเปรยให้เห็นความรู้สึกของการตกกระไดพลอยโจรการไม่ตั้งใจนึกไม่ถึงฉับพลันปุบปับเกิดขึ้นแบบอ้าวเฮ้ยจู่ๆก็ชอบกันปุบปับรักกันปุบปับฉับพลันอยู่ๆแต่งแล้วหรือมีลูกปุบปับแบบนี้เหมือนผีผลักนี่คือความหมายของผีผลักอย่าไปกลัวแต่กองนี้บอกเลยว่าบุญหนุนนำมากกว่า ครูบาอาจารย์จัดให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือจัดให้ประมาณนี้คนคนนี้มาดีดังกล่าวมีความเป็นคู่รักสูงมากที่เหลือในอนาคตจะพัฒนากันได้แค่ไหนขึ้นอยู่กับคุณนะครับว่า 1. จะ move on จากปัญหาเก่าๆได้ไวแค่ไหน 2. จะกอดตัวเองแน่นเกินไปหรือเปล่า ปิดประตูหัวใจเลยไหมตั้งกำแพงเลยไหมอันนี้พิจารณาเอาเองผมก้าวล่วงมากกว่านี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณต้องพิจารณาเอาเองผมแนะนำได้เท่านี้และ 3 ถ้าคุณ move on ได้เร็วเท่าไหร่คุณจะสมหวังกับความสัมพันธ์ใหม่ๆเร็วขึ้นเท่านั้นและความสัมพันธ์ใหม่ๆครั้งนี้ก็คือเขานี่แหละเขาคนนี้ที่บุญหนุนนำมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชักพามาให้เขามาดีและเขามีดวงคู่รักดวงสมพงษ์กับคุณก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยที่สุดคุณเจอมิตรที่ดีละ ไม่ว่าอนาคตจะพัฒนาเป็นคู่รักได้มากน้อยแค่ไหนหรือจะยืดยาวแค่ไหนผมฟันธงให้ในระยะยาวไม่ได้แต่ระยะสั้นณเวลานี้เขาคือคนดีคบได้รับเขาไว้พิจารณานะครับ มีอะไรมาอัปเดตกันได้นะครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ